เห็นต่างได้ แต่เราก็อย่าลืมที่จะรับฟัง และขอบใจกับข้อเสนอแนะของคนอื่นบ้าง ในเมื่อทุกวันนี้เราอยู่กันในสังคมที่มีผู้คนหลากหลายความคิด สิ่งที่จะควบคุมให้พวกเราอยู่ร่วมกันได้ นั่นก็คือข้อตกลง ข้อตกลงมาจากสิ่งที่ เราร่วมกันเสนอแนะแนวทางจากแต่ละคน มาบรรจบกันอยู่ตรงกลาง แต่แน่นอนว่าคงไม่ใช่ทุกคนที่จะมาบรรจบกันตรงกลางได้ 100% บางคน อยากที่จะให้ความคิดของเขาได้ไปต่อ แต่ในเมื่อความคิดโดยส่วนใหญ่แล้ว ไม่ได้คิดคล้ายกับเขา หรือที่เราเรียกกันว่าคนส่วนน้อย หรือคนเห็นต่างก็ดี อาจมีอารมณ์ขุ่นเคืองเล็กน้อย อาจมีความไม่เข้าใจ และ คงเกิดคำถามมากมายที่ผุดขึ้นในใจของเขาเอง เราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน สิ่งที่ เราสามารถช่วยให้คนเหล่านี้ได้เบาสบายใจขึ้น คงเป็นคำอธิบายและคำขอบใจ ที่ช่วยแสดงออกทางด้านความคิดของเขาออกมา หากวันหน้าที่มีเรื่องใดที่ต้องการความเห็นอีก เราก็ขอให้เขาจงมุ่งมั่น ขอจงอย่าเพิ่งหมดหวัง ขอจงพยายามกับสิ่งที่ เขาอยากที่จะสื่อสารออกไป ให้ผู้คนในสังคมรับรู้ รับทราบ ยอมรับและเข้าใจ เพื่อให้เกิดการนำไปพิจารณาต่อได้ ในสักวัน เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ได้มีเรื่องราวที่จะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง TokTaKorn เองรู้สึก ดีที่ เราได้ TokTaKorn อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิต เกิดขึ้นในแต่ละวัน แม้ว่ามันจะเป็นจุดเล็กๆ แต่มันก็สามารถ ซูมแล้วก็ดึงออกมา ให้เราคิดได้ว่า เราได้อะไร จากเรื่องนั้นบ้าง สำหรับวันนี้ TokTaKorn เองคงต้องขอตัวลาไปก่อน และมาพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ